อ้าวสวัสดีครับผม วันนี้ก็รับเข้าอีกหนึ่งคันเป็น Altis สองพันสิบสอง สิบสามประมาณนี้ครับ ก็มาด้วยการน้ำมันรั่วซึม นี่เลย ดูตรงคานนะ คานเยิ้มเลยนะ ก็จะเป็นซีลท้ายเครื่องตอนนี้ผมยกเกียร์ลงไปแล้วเป็นซีลท้ายเครื่อง แล้วก็เป็น O-ring oil เกียร์ อ่าแล้วก็ O-ring ปั๊ม เนี่ย O-ring ปั๊มน้ำมันเกียร์อยู่นี่ถอดออกมาแล้ว เนี่ย ถอดเปลี่ยน O-ring ใหม่ แล้วก็ซีลเพลาขับ แล้วก็พวกชุด O-ring เนี่ย เนี่ยเลยที่น้ำมันซึม นะก็จะไล่เก็บให้ครับแล้วก็ซีล ซีลเพลาขับฝั่งนี้เนี่ยแล้วก็จุดน้ำมันรั่วเนี่ยครับ ตามน็อตจะมี O-ring นะนะตรงตามน็อตเนี่ย จะเป็น O-ring นะนี่จุดนี้ O-ring แล้วก็จะไล่เปลี่ยนให้ ที่มันรั่ว ดูข้างล่างเกียร์ ตอนมาตอนมาไม่ได้ถ่ายพอไม่ได้ถ่ายก็รื้อ อ่ะ ก็อะไรก็อยู่ในถุง ที่จะต้องเปลี่ยน นะครับ นี่เลย ซีลเนี่ยซีลท้ายเครื่องครับก็ซีลเพลาขับสองตัวเนี่ย ก็จะเป็นซีล torque เกียร์ O-ring oil แล้วก็ O-ring ปั๊มน้ำมันเกียร์ครับหลักๆตัวนี้ก็ใช้เป็นของแท้หมดครับนะ ใส่แท้จบครับแล้วก็จะมีเพิ่มเติมว่าเป็นยางหุ้มเพลา หุ้มเพลาตัวใน ครับแล้วก็อาจจะระบีให้ใหม่ ตอนนี้ก็ไล่ล้างทำความสะอาดให้ พ่นล้างคราบที่ มีน้ำมัน เนี่ยก็จะพ่นล้างให้แห้งครับ วันนี้ก็รับประกันหนึ่งปีครับเปลี่ยนซีล ครับใส่ของแท้นะครับผม โอเคครับเดี๋ยวพ่นล้างก่อน อ่าครับ อะไรก็มาละพวก O-ring แล้วก็ซีล ตัวนี้เป็นซีล ข้อเหวี่ยงซีลท้ายเครื่อง ตัวนี้ซีล torque เกียร์ครับ ก็เป็น O-ring oil อะไรก็มาครบละ ซีลเพลาขับก็ใส่ไปละ นี่เลย ซีลเพลาขับเดี๋ยวนี้ใส่ไปแล้วครับ นี่อะไรเก่า ที่เปลี่ยนออกซีลเพลาขับแล้วก็ชุด O-ring อ่าชุด O-ring ตามน็อต ที่มันรั่วซึม เนี่ยตามน็อตนี่นะผมเปลี่ยนไล่เปลี่ยนให้แล้วเหลือจะแต่ยังไม่ได้พ่นล้างนะ แล้วก็มาใส่ O-ring ปั๊มน้ำมันเกียร์ ตัวนี้ก็ O-ring แข็งนะ เรามันก็รั่วลงมานี่ครับ เกียร์ก็ยกขึ้นเป็นที่เรียบร้อยครับ เนี่ยเปลี่ยนซีลให้ละก็เหลือเปลี่ยน กองเกียร์น้ำมันเกียร์ ยกเรียบร้อยก็เหลือพ่นล้างพวกคานพวกอะไรให้ ใหม่ออยก็เปลี่ยนโอลิงให้แล้วครับ นั่นแหละ ก็ยางหุ้มเพลาใน ซ้ายขวา ครับสองตัวเนี่ย หมดละ เหลือแต่กองมา น้ำมันเกียร์ก็ถือว่าไม่ดำมากนะ ยังใสอยู่ โอเคครับ